เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ People Playground ครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบปืนใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนายนั่นแหละข้างหลังนาย อ๋อฉันเองเหรอฉันไม่รู้เลยฉันขอโทษและนี่ก็คือปืนใหญ่นะครับผมเราก็มาทดสอบไอ้ปืนใหญ่นี้กันครับว่ามันจะสามารถทำลายบังเกอร์อิฐอันนี้ได้เปล่า ปืนใหญ่นี้มันก็เป็นปืนใหญ่ที่แรงมากครับถ้าเกิดเรากด activate ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับแรงมากไหมครับโอ้โหไม่แรงเลยแล้วก็มันก็มีสาเหตุอะทำไมมันไม่แรงครับนี่มันถูกพลังงานโดยเครื่องปั่นไฟครับผม พอมีเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องไอ ปืนใหญ่เนี่ยมันแรงขึ้น คนเป็นอะไร <laughs> ตื่นเต้นเหรอคุณเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเสกเพิ่งเสกมาตายซะเกือบตายไปแค่บางส่วนจบแล้ว สำหรับมีท่านผู้ชมถามมาว่าดูเลือดแบบนี้ยังไงครับกดปุ่ม S นะครับผมมันก็จะกดไอเลือดนี้มาครับเป็น Detail View นะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปทดสอบไอ้ปืนใหญ่ ไม่ <laughs> ทำไม วันนี้คนเขาเป็นอะไรไม่เข้าใจเลยอะเป็นอะไรผมก็ได้ไปปรับเสียงเกมให้มันดังขึ้นอีกนิดนึงแล้วนะครับผม โอเคเรามาลองกันเลยครับว่าไอ้ปืนใหญ่นี่ปะทะไอ้ตึกอิฐบังเกอร์อิฐเนี่ยใครจะรอดนะครับผม3 2 1ยิงได้ปึ้งเอ้ยโอ้โหแรงมากโอ้โหโอ้โหตึกทั้งอิฐพังเลยโอ้โหพัง แรงแรงแรงมากแรง ก็เมื่อกี้มันก็ไม่แรงเลยนะ ผมว่ามันอาจจะใช้งานกับไอ้ตึกไอ้อันเก่าก็ได้นะนี่ตึกอันเก่าที่เป็นตึกไม้เนี้ยในเวอร์ชัน 1.3 beta เก่ามากเลยนะเนี่ยโอเคบางทีมันอาจจะใช้ได้ผลกับไอ้ตึกเก่านี้ก็ได้ครับเมื่อกี้มันเป็นตึกอิฐไงบางทีมันก็เหล็กเอาไปปะทะอิฐมันก็ไม่ได้นะอันนี้เหล็กปะทะไม้โอเค3 2 1ยิงได้ปึ้งห้อยอู้หู โอ้โหแรงแรงมากแรงมากเอากระสุนยัดเข้าไปใหม่ เผื่อมันจะเปลี่ยนใจโอเคยัดเข้าไปใหม่ปิดนี้ก่อนปิดนี้ก่อน โอเคครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะโอเค3 2 1ยิงเข้า ไม่ต้อง <laughs> มันกระจอกมากแล้วไอ้ปืนใหญ่เนี่ยมันจะใช้พลังงานไฟฟ้าไปเพื่ออะไร ก็ไอ้ปืนใหญ่นี่มันอาจจะใช้ได้ผลกับคนก็ได้ครับแต่เราต้องเสกเหล็กมาก่อนไงเผื่อยิงแล้วคนมันกระเด็นอะไรประมาณเนี้ยเราต้องเอาเหล็กมาวางอย่างเงี้ย ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ โอ้โหเสียดายชีวิตคนไปแล้วหนึ่งคนนะโอเคเอาวางไว้แบบนี้กัน แล้วก็ฟรีซเอาไว้นะโอเค นี่เอาคนมาวางครับผมโอเค เปิดใช้งานเครื่องปั่นไฟครับแวบ3 2 1ยิงได้ปุ้งก็ ลืมไปไอกระสุนนี้มันยังไม่ <laughs> โอเค3 2 1ยิงได้ ปึ้งเอ้ย เฮ้ยอุ้ยตายนะผมลองมาเช็คดูซิว่าเขายังมีชีวิตรอดอยู่ไหมมาที่ inspect ตรงนี้ครับผม ตายเลยนะผม dead <laughs> โอ้โหทำแค่ลูกโบลิ่งนะเนี่ยทำไมมันแรงก็เกินนะเนี่ย โอ้ก็ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย ถ้าเกิดผมให้มันยิงดาบออกไปอ่ะ เราเคลียร์คนก่อนนะครับโอเค นี่นะเราจะเอาดาบเสียบเข้าไปครับผมโอเคเอานี้ลงมาก่อนอุ๊ย อู้หู ผมว่าไฟไม่ต้องใช้แล้ว เอาเสร็จกับโอ้โห โอ้ people playground เป็นอะไรของมัน ก็ <laughs> รอบที่2แล้วนะเนี่ยโอ้โหเกมไปแล้วจบแล้ว โอเคครับผมก็ได้เปิดเกมใหม่แล้วเรียบร้อยครับผม People Playground เริ่มเล่นลิ้นกับผมอีกแล้วครับผมโอ้โหเริ่มเป็นเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยผมว่าอัปเดตใหม่นี่มันเพิ่มของมาเยอะแยะมากมาย โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกอ๋อไม่เป็นโชคดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผมเอาของ 1.3 มาเล่นในภาค 1.7 มันโอกาสจะเกิดปัญหาประมาณเนี้ย ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ถามว่าเฮ้ยพี่ครับไปโหลดมอดอย่างนี้ยังไงครับสอนโหลดเกมหน่อยครับก็ผมก็ได้แปะลิงก์สอนโหลดเกมสอนเล่นเกมแล้วก็สอนลงมอดแบบพวกนี้ครับไว้ในใต้คลิปแล้วครับผมก็ไปหาดูกันได้ครับผม ถ้าสมมุติผมลองกับหุ่นยนต์อ่ะมันอาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ใครมันจะไปรู้ หุ่นยนต์มันเขาจะชอบนะโอเคอยู่ตรงนั้นไว้นะหุ่นยนต์โอ้โหทำไมหุ่นยนต์เบรกแดน3 2 1โอ้โห ผมว่าไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้ปืนใหญ่แล้วแหละแค่เอาหุ่นยนต์มาแนบอย่างเงี้ยมันก็ตายแล้วเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่นะโอเคลบไปโอเค ตายซะหุ่นยนต์วันนี้คือวันตายของเจ้า ยิงได้อะ ผมลืมอีกแล้วทำไมลูกโบลิ่งมันไม่ชอบอยู่นิ่งๆหุ่นยนต์ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆโอเค3 2 1ยิงเข้าไป นี่เหมือนหุ่นยนต์จะโอ้โหโอ้โหหุ่นยนต์ไม่สะทกสะท้านมันหมุนติ้วติ้วตีลังกาด้วย แต่มันยังขาดอะไรบางอย่างไป มันต้องใช้ดาบใช่ไหมเราใช้ดาบเกมพังอีกช่างมันนะมันไม่พังหรอกโอเค3 2 1นี่เป็นไง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห โอเคลบดาบไปก่อนแล้วเราใช้กับคนอ่ะเอาคนไป2คนดีกว่าโอเคเราก็เอาดาบมาแล้วผมนี่ดาบอยู่ไหนนะโอเคอยู่นี่ คนไปไกลๆเดี๋ยวเผลอแทงนะเดี๋ยวเผลอแทงนะโอ้โหคนคนนี้เขาน่าจะเสียวนะโอเคใส่ดาบไป What the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ select ไปตรงนี้ใหม่โอเค เมื่อกี้กระชากแรงเกินไปนะโอ้โห ผมว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าแหละไม่งั้นมันจะโหดร้ายเกินไปครับผมโอเคยัดเข้าไปในนี้ละเนี่ย2คนนะคนอยากตายโอ้โหชักกระตุกนะตึกตึก อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคนิ่ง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  เฮ้ยนิ่ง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 โอเคโอเค ทำครับคนมันเป็นไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโอเคได้เวลายิงแล้วนะ3 2 1โอ้โหผมว่ามันยังช้าเกินไปสุดท้ายก็ต้องใช้ไฟฮะ3 2 1ยิงได้อู้หู เฮ้ยถ้าใช้ดาบมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม มันก็เหลืออยู่สิ่งเดียวแล้วสินะ คนพวกนี้ไม่ต้องมันต้องกอสนะผมเน็ต กอสอย่างนั้นเหรอเราจะฝืนกอสให้มันอยู่ข้างบนเนี่ยฟรีซไว้นะโอเคอ่ะ People Playground มันเป็นอะไรของมัน โอ้โห หนักหนักมาก หนักมาก โอ้โห ผมก็ลอง people playground ตรงนี้นะคลิกขวาแล้วผมไป property นะ แล้วก็ไป local file แล้วก็ลอง verify integrity of game file ครับผม แล้วก็คือตรวจไฟล์ของเกมครับผม แต่มันก็ยังไม่ได้ ลอง3รอบไปแล้วเนี่ย โอ้โห ผมว่าไม่ได้เป็นที่ mod ที่ผมเอามาลงนะ <laughs> อาจจะเป็นกับไอตัวเกมแต่คอมผมก็แรงอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเป็นแบบนี้ หรือว่าผมต้องไปปรับภาพในเกม ผมอาจจะปรับภาพสูงเกินไปก็ได้เน่ปรับเป็น anti aliasing เอาออกไปเลย โอเค กลับมาใหม่กับ people playground ครั้งนี้ไม่น่าเกิดขึ้นอีกแล้ว หรือว่ากอสมันอาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้ มันอาจจะทำให้คอมเราเนี่ยพังหรือว่าเกมพัง เจ้ากอสเจ้าต้องมีความลับอะไรบางอย่าง ใช่ไหมไอ้สีเขียวของนายมันต้องมีความหมายสิ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่ผิด ผมไม่ เจ้านั่นแหละผิด เข้าใจไหม เจ้านั่นแหละผิด อีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นที่กอสก็ได้ครับอ๋อ มาทดลองใหม่กันดีกว่า นี่ electric cannon นะ โอเค เอากอสมาไว้ตรงนี้ครับนี่ freeze เอาไว้นะ โอเค เดี๋ยว freeze หรือเปล่า โอเค enable collision ก่อน โอเค อันนี้คือวันตายของกอสนะผม เราจะจัดงานศพให้กอสนะผม นี่ เราจะทำการเปิดไฟสวยงาม LED ก่อนนะ ประหยัดไฟนะผม นี่ไฟเบอร์5ครับผม มี 5 นะ 1 2 3 4 5 เกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอเค 3 2 1 วันนี้คือวันตายของเจ้านะ กอส ยิงเข้าไป อู้หู มันฆ่ากอสได้จริงๆนะเนี่ย นี่กอสถึงกับตายครับผม เรามา โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็น ตาย 100% ทั้งโดนไหม้ทั้งเอียมทั้งนี่ สำหรับไอ้ปืน Electric Cannon ก็ใช้กับบ้านไม่ได้ฮะแต่ใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ยกเว้นในหุ่นยนต์นั่นแหละโอเค แต่เหลืออีกอย่างครับผมถ้าผมเสกกระจกมา แตกซะแล้วกระจก <laughs> รู้ไหมการสร้างกระจกบานนึงเนี่ยมันแพงแค่ไหนฮะนี่ถ้าเกิดสมมุติผมใช้กระจกสัก100บานครับผมลองนับดูครับครบ100แน่1 2 25 75 100ครับผมนี่คือ100บานนะครับผมโอเค แล้วก็เอาคนมาวางไว้เนี่ย แล้วก็เอากระจกบานพวกนี้เลื่อนขึ้น เดี๋ยวมันโดมิโนเดี๋ยว จบแล้ว ผมเป็นสถาปัตย์ไม่ได้แล้วเนี่ยผมดีไซน์อะไรมัน <laughs> จบแล้วโอเคค่อยๆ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 แตกซะแล้วแตกซะแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ผมอยากรู้ว่ามันป้องกันกระจกได้ไหม3 2ลูกโบลิ่งหายไปไหนลูก เอาลูกโบลิ่งกลับมาโอเค นี่ลูกโบลิ่งนะครับผม resize ก่อนให้มันเล็กลงฮะแวบโอเค อ้าวไปใส่ครับผมโอ้โหผมทำมันเล็กเกินเนี่ยโอเค3 2 1ยิงได้ปึ้งเข้าไปอู้ยมันไม่ได้ช่วยป้องกันได้นะเนี่ย หรือว่ากระจกมันอาจจะน้อยเกินไป ผมมีเทคนิคนะก็คือผมจะสร้างไอคอนกรีตอันนี้เนี่ยนี่เราก็ทำให้มันล้มอย่างเงี้ยครับผมมันจะได้ทำให้กระจกเนี่ยสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมทำไมไม่ใช้เหล็กวะมันง่ายกว่าอีก <laughs> โอเคเราก็จะใช้ผมว่ามันสูงเกินเอาก๊อปปี้ทำไม delete นี่ electric cannon มาแล้วโอ้โหพอดีเลยพอดีเลย นี่แล้วสมมุติผมก็เอากระจกมานะผมนี่วางไว้หลายๆบานเลยนี่หลายๆบาน เอาเป็นว่าคลิปจบเป็นแค่นี้ก่อนครับก็ใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอให้ไม่เป็นอีกได้โปรด people playground โอ้โหหนักเลยโอ้โห